lút đó lút lôm phải

แต่เขากูมากวนี้เนาะเปลี่ยนมือดกันได้แล้วจเป็นในไม่ายจ้ันซีบเหออัน้เดียวกันั้งนี่เลยแจ๊คเพ่ ขันนี้นว่ะถุงลอยไอ่หมาใส่ว่าประทันใจว่ะเออน้อีผูกกับก้าวกาแบนี้แล้วมันเนี่ไขน้อยเนาะใส่ถุงน้ำน่อนะถุงน่องใส่กางสบายนะเลยแบบไป่อไปด้ายโยนะหยิบไปเด้ท แค่พี่โค้เดียวบ่อยนะบม่ต่ำจะไดตีโค้เดียวทำเครื่องอะไรก่อนเนาะตะเขียมข่าวเทียงเอาเลยนะทำงงคือเกาเนาะมางานบุญมัเนี้หลังจากที่ขึนเพื่อนแม่น้องเชิร ผักเข่าเพื่อนแมนเชอร์เนาะเห็ดเรียบร้อยพี่อนเอ้เนาะก็เลยมาทางนี้อันนี้นะทางบนร่างกายเกีมเข่าเที่ยงในก็ได้เนาะสายผูหลายคนซอยจันพี่น้องคือลมงแมงเนาะวันนี้เนาะ ทำหงใส่ในนั่นเองน่ะนเศกแต่แสบได้นะมันยังกัะของไยได้ช่วงนี้สิขาวสดีเวดวะ พอคั่วไม่ครัวเปลี่ยนใกล้กันเนาะพอคัวก็ไม่ครัวไปยุ่งกันห่เนาะทังนั้นแต่เป็นกาเคยเพั่นเนาะเป็นเคยเคยสิจังพูดแกจะเต้นนะเป็นอันปิวไปดีนะเฮ้ยลมจับ Chàng ơi. Nhám mà cái nó phải nào cái cả đi lôm nào lôm nào cả lấy thay cả bạn. <laughs> À, Xẹp à, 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 ơi, đẹp thay nữa Có <laughs> quá, tôi thay xẹp Xẹp vớt Xẹp vớt, bố cái xẹp nhăng kìa ตามยงได้กูต่ำมอนพด้บม่ใช่นั่นบอกได้บอกเลยพี่าได้ไห0แต่แนย่างตัมู๊ย่งเ่่นงานังสานึก่อีมันดอวยมนีอเนเดียวนี่บ่ใหญ ทำเสรลปาดได้ลายดีแล้ให้มงเด่นมงหน้าปาดพ่อระบิดปก่นไม่ใช่พ่อจำนี่เลยทำสร้างว่าให้มปีดน่อยได้เยนาะให้มีแต่แบบนี้มีดเทียด้วยแบบแเปลี่ยนบ่เปลี่ยนมือเลยเฮ้ตีสามมือสี่มือนี่สามือสี่มือแมันบได้เลยามีดม บอแล้วเป็นว่าว่าแกน้องม่หลายเมื่อมาเสีปคนบอกดิน้ำแดงปานคุนมม่านดให้นนน้ําเพื่อนนี่น้ำแดงใส่เต้ป้าลมเทมานัะน เาต่เน่ก็บกว่าเนี่เต็มเด่นี่ไม่ได้แิงเอาอีกไ่ได้แเอาอีกเลือนะแกงกับเนาะเาิบ้านน้ำน้ำแดงชให้กุมานเ้ยรุดลรุดลมบุตรนไปฮะ Anh đi cái phù, Rồi. Chồng quay chồng ơi. à da. ดินบ็อกดินไม้กับปูยูแล้วมันสิดแฉคน,นั่นแน่เนี่ยครับเพี่อง,องเอ้ยลมแหง้งโอ้ยยังมันแด,ดดอะเฮ้ยลมผ่านก้อนเด็ดผ่านก้อนเนาะ ไปชมยายได้กที่นี่จะเป็นเหนยเนาะเด็ดบิวไปคัวพนอาผจเสือกไว้ทุบโยกอันนี้เด่นลุดลองมันี่หอบไปขึ้นมาน้อยนั่นได้เนาะในงานถาน โมยูนี่แหละก็ยูนี่นะจับว้จับ้อยูห่อเนาะดึงว้จอง้อยูพี่น้องเยาเห็นว่ามันร so ุดเลยที่ไนมันรุดจองเทื่อแลเ็นเ วันนี้ก็ล่มแต่ตอนนั่นซื่อเนะ่ะสวยมากแต่ก็ไม่ได้ล่มวันตะวางใหม่อันวิวชิดคนเด้อ มีเลยบัวบัวกันในพงฮงนั่นเนาะนัว่เกียบเจี๊ยบนจี๊บจยัเีบเยืเจัยบเจียบเยบเยบจยบเจีบจยเย ว wow, you know, ่ายส่นัเนาะว่าอยู่นู่นได้ใกล้ได้ไหมเนี่ยพี่พง์แค่นะคะมันวิ่มันวิ่งบอวิทมนะบอมันท่หมยน่มแันจะมโันทแล้วก็ออกเลยจ้า

ไปอยู่ต oh, mm. ักงแท่น่ะสามคนน่ะขึ้ไปมากงมัน <American> น่ะนะออกมานน่มันจะไปพูนแล้วเต้นน่มอน้นะม่เอนียเลกน่า

ก็เป็นนั่งขึ้นมากไปนี่ก็ล้มล้วพากันจับเต็นไหวอยู่ยัดไปเนาะเมื่อกี้นี่เกือบพี่น้องเอ้ยเนาะเอาเสื้อเอาช้างดึงไหวกับครูมือจับยู่เนาะเพราะว่ามันโลกเนาะมันอยู่นอกถุงาพี่ไปเบิ่งจำห้อง รวยเลยวยเลยมาจากไทยบ่อยนี่คือสั่งไ้มาไก่ดิผัสีห่อจยานเยมนโองบ่อจ้างคนจ๊รอยวยวะตนใจตกเนาะโอ้ยายเนาะเวลามันมาเน่ยนะเยอรย บรีบรีทั้งนั้นนะมึงบป้าปนีจับไปได้ทีจับไปเ้อทางนเนอะจับไปเลยได้น่ะแตเนไอป้าเลยออป้าได้านป้าด้ไปได้มันมาบุิบอกว่าันคอนนก็อยู่เลยดจับไปจับมันหเพราะว่าตกใจมานลงมเนาะ

เดี๋ยวคนมี้เราจใส่ขนางน้ใส่แล้วตอนแล้วเรากินไปเดี๋ยวเราที่1มจำจได้เลยไดเลเดี๋ยวนี้เลยเหรอยังกัมาไทยวน้างานเนี่ยเนาะเราเคยเาเคยอยู่ไทยได้มาจากไทยไปเลยแต่ประเด็กกัมาไทยปลาปลาวะทางไทยเรก็ปลาวะ เอาเขาบก้านเขาดิบ้านเขาปรอกมันแซร่ปลาไม่เสแ้บัดคือคือท้าเขาไปพุดันจะได้ประเด็น่านผมจบไปเห็นเปรดกับบ้านาแต่พุณวาิดที่เสร้งงานแเยาไบ้านเขาสินลนเาจะเสรจน ซิมบงซิมบงกนี่ัเป็นเน้งอเข่าพี่น้องไเนาะอเข่าเียงนะางนีัากาเกียบระวังอีกเด้อลมไมีเด้อ ตรียมสุกลาบสุกกล้วยพี่น้องเ้ยห็นเแซอยาักนกีบ่แอกใส่เสียนังสินเลยเนอะกเป็นเยปนไหมพี่พี่มกีซอยักกิน้อเปลี่นกันซอยนอลายคนมาอยู่ทั้งอันเนือลมก่อนยันว่าลมพัดไปกับลมใต้บ่ cốp qua chắp đến khoảng tui tui sao mày quân bé la đây là nhắn nèo phần nhỏ đẹp đẹp đẽ đẹp đẽ đẹp đẽ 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 hoa xoay nè โตนะถุงเตรจนะใส่นี่นะใส่บนงยาแหละอสาแล้วเด เซลอยู่ี่งไหนใ่งกันเนาะหยาดลมมุกนีกเมนง่ายเินไปแลน่บไเอิรบอกแล้วิโอ้ประตูนนมาเอินิน่นมาเอิรนเลยได้กิหนึ่เออยาาเห็ดย่างมได้เนาะพ่ไปได้ทั้งไอ้นาะตามความเชื่อเห็ดย่างที่แช่อยู่บ่ Cái này đây Cái chỉ đeo này đây nó cần Năn đeo này nhà ừ. nhận cái bà tới lát đi Họ ừ. à, khảo cái dân mà mưu sân cơm xưa phòng xuân bút quân Nào. จักแมนบ่แมนนะคะกับวจักจะเห็นพักเนาะแบบนะบะเห็นเพักได้ปะ้่โอายซอกี่มั้งเน่ยไม่เงี่วะ นห่อยน่อล้้าเยัท่นอยหลายคนเนาะหลายคนเห็ุมันจังฮะคนหนึ่งซอยน้อยคนหนึงซอยใหญ่เน่มาใส่กันมันปนกันอยู่ปนกันแบ ก็ส okay, ีเหวเลยเนาะไปไปทราพี่น้องเลยเนาะเดี e ๋ยวเขาสีจ right? ุกิไปทำนิกก right? ่อนเนาะฐานน่อเข่าเนื้อน้ำแบดนี้พียนงเลยเนาะกากเยียมแล้วเรียบร้อยเลยตำหงกับตำไว้เลยซับเครื่องไว้เนาะยังเป็นลงเสซนพี่น้องเลยเนาะฐานเป็นถวายข่าวแล้วก่ะทางย่ปจะกรู่นสานข่าวแล้วกับลงกับเอาถ้าเอาก็มีแต่ ย่อข้าวเที่ยงบ้านพี่นองเวน้อสมาชิกมีกพมานีเด้อนอะอยู่ในงานบุญพี่นวน้อหลายคนดวยกันเงนังเอเนเน